สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นตอนที่ 28 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักการ หรือว่าวิธีการในการดูการหะ หรือการภาคีในดวงชะตานะครับ การการดูการหะแล้วนะครับ การหะหรือว่าการภาคี ของธาตุราศีบนและราศีล่างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการหะของธาตุราศีบนก่อนนะครับ การหะหรือการภาคีเนี่ยคือ คือว่าถ้าหะถ้าหะแล้วไม่แปรธาตุ หรือไม่เปลี่ยนสถานะเป็นธาตุใหม่ถือว่าไม่มีกำลังนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งคือการหะหรือว่าภาคีเนี่ย คือถ้าหะถ้าถ้าหะแล้ว แปรธาตุ หรือเปลี่ยนสถานะเป็นธาตุใหม่ถือว่ามีกำลังนะครับจะมีสองลักษณะนะครับ การหะหรือว่าการภาคีอันนี้เป็นของราศีบนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่ไม่แปรธาตุเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไม่แปรธาตุเมื่อไหร่แปรธาตุ คำตอบอยู่บรรทัดนี้ครับ การหะหรือว่าการภาคีคือ ถ้าหะแล้วไม่แปรธาตุหรือว่าไม่เปลี่ยนสถานะเป็นธาตุใหม่นะครับ เพราะว่าไม่มีฐานเดือนราศีล่างหรือว่าฤดูการสนับสนุน เขาจะเรียกว่าหะหะกันเฉยๆนะครับ ซึ่ง ลักษณะนี้ จะอยู่ในโป๊ยหยี่ซีเถียวหรือดวงชะตาที่เป็นกฎเกณฑ์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ต่อไป การหะหรือว่าการภาคี ถ้าหะแล้วแปรธาตุหรือเปลี่ยนสถานะเป็นธาตุใหม่ เพราะเพราะว่ามีฐานเดือนราศีล่างหรือว่าฤดูการสนับสนุนนะครับ เรียกว่าหะสำเร็จ จะเป็นในดวงชะตาจะเป็นอยู่ในดวงชะตาหรือโปรยีซีเถียวที่เป็นกฎเกณฑ์พิเศษนะครับ มันจะมีสองลักษณะนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ มันจะเป็น <coughs> เป็นการหะของราศีบนเท่านั้นนะครับ ที่เขาอธิบายตรงนี้ไม่เกี่ยวราศีล่างนะครับ ราศีบนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปการหะหรือว่าภาคีแล้วให้คุณหรือให้โทษนะครับ ในโป๊หยี่หรือว่าในดวงชะตาเนี่ยธาตุที่ให้คุณหรือธาตุสำคัญหรือธาตุที่เราต้องการเนี่ยอันนี้ ความหมายเดียวกันนะครับบางคนเรียกว่าธาตุให้คุณบางคนเรียกว่าธาตุสำคัญธาตุบางคนเรียกว่าธาตุให้คุณบางคนบางคนเรียกว่าธาตุสำคัญบางคนเรียกว่าธาตุที่เราต้องการเรียกอย่างไหนก็ได้นะครับ ถูกฮะเมื่อไหร่ถือว่าไม่ดีนะครับ เพราะธาตุให้คุณ หรือธาตุสำคัญ หรือธาตุที่ต้องการเนี่ยนะตัวนั้นนะจะไม่มีกำลัง หรืออาจเสียหายไปเลยนะครับ ต่อไปในป้หยี่หรือดวงชะตา ธาตุที่ให้โทษ หรือว่าธาตุที่เราไม่ต้องการเนี่ยนะ ถูกฮะเมื่อไหร่ถือว่ากลับกลายเป็นดีนะครับ เพราะจะทำให้ธาตุให้โทษ หรือธาตุที่ไม่ต้องการไม่มีกำลัง หรืออาจเสียหายไปเลยนะครับ ลักษณะอันสอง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 อย่างนี้นะครับ คือธาตุให้คุณกับธาตุ ธาตุให้คุณกับธาตุให้โทษนี่นะครับ อันนี้เขาหมายถึง ทั้งราศีบนและราศีล่างนะครับ อันนี้เขาหมายถึงราศีบนและราศีการฮะของราศีบนและราศีล่าง ส่วนอันนี้คือการฮะของราศีบนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าฮะแล้วแปรธาตุเป็นธาตุที่ให้คุณ ก็จะส่งผลในทางที่ดี เช่นดิถีวันเป็นธาตุไม้แต่มีกำลังอ่อน หรือไม่มีกำลังต้องเสริม ด้วยธาตุไม้ แล้วในโป้หยี่หรือดวงชะตาที่ราศีล่างมีการฮะ อันนี้หมายถึงว่าการฮะที่ไม่ใช่ฮะกับดิถีวันนะครับ หมายถึงฮะตัวอื่นในดวงนะครับ ที่ไม่ใช่ดิถีวันนะครับ เอ่อที่ราศีล่างมีการฮะแล้ว แปรธาตุเป็นธาตุไม้เป็นการฮะอย่างให้คุณ ต่อไปถ้าฮะแล้วแปลเป็นแปรธาตุเป็นธาตุที่ให้โทษ ก็จะส่งผลในทางที่ไม่ดี เช่นดิถีวันเป็นธาตุดิน แต่มีกำลังอ่อน หรือไม่มีกำลังจะต้อง เสริมด้วย เสริมด้วยธาตุดิน แล้วในโป๊หยี่หรือดวงชะตาที่ราศีล่างมีการฮะ ที่ไม่ใช่ฮะกับดิถีวันนะครับ ถ้าที่ราศีล่างมีการฮะแล้ว แปรธาตุเป็นธาตุไม้เป็นการฮะให้เป็นการฮะอย่างให้โทษ เป็นต้นนะครับ อย่างลักษณะสองกรณีนี้นะครับ มันจะเป็นการภาคีเฉพาะราราศีล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวราศีบนนะครับ แล้วราศีล่างเวลาเขาเขาฮะกันเนี่ยนะครับเขาจะเขาจะเปลี่ยนเป็นธาตุใหม่ทันทีเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีฐานเดือนสนับสนุนนะครับ ฐานเดือนสนับสนุนก็ต่อเมื่อเป็นของธาตุราศีบนอย่างเดียวนะครับ อันนี้ธาตุราศีล่างภาคีกันเมื่อไหร่ปั๊บมันเปลี่ยนธาตุของมัน อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่จำเป็นจำเป็นต้องใช้ฐานเดือนมาเป็นตัวตัดสินนะครับ ราศีล่างเนี่ยครับ มันจะมีทั้ง หลักฮะซาฮะนะครับ หรือว่าปั้วซาฮะ ปั้วซาหวยหรือว่าซาหวยนะครับต่อไปนะครับ ในโปหยีซีเถียวหรือดวงชะตาที่ราศีล่างมีทั้งหลักคะซาฮะซาหวยอยู่ด้วยกันมีวิธีการอ่านดังนี้นะครับ หลักคะนี่ก็คือการภาคี การภาคีคู่ของราศีล่างนะครับจะมีหกคู่นะครับเขาเรียกหลักคะ ไอซาฮะนี่ก็คือการไตรภาคีธาตุนะครับ ซาหวยก็คือการไตรภาคีทิศนะครับสามตัวนี้ผมได้เคยพูดพูดอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปดูดูกัน จำกันให้ได้นะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เอ่อในโป้หยีหรือดวงชะตาที่ราศีล่างมีหลักคะซาฮะซาหวยอยู่ด้วยกัน มีวิธีการอ่านดังนี้นะครับ ถ้ามีหลักคะกับซาฮะผสมปนเปกันอยู่ที่ราศีล่างก็ให้อ่านซาฮะไม่อ่านหลักคะ เพราะซาฮะมีกำลังมากกว่าหลักคะ ต่อไปถ้ามีหลักคะกับปั้วซาฮะผสมปนเปกันอยู่ที่ราศีล่างก็ให้อ่านปั้วซาฮะไม่อ่านไม่อ่านหลักคะไอ้ปั้วซาฮะนี่นะครับ ก็ได้อธิบายไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ได้อธิบายคลิปที่แล้วไปได้อธิบายในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ ปัวซาฮะก็คือปัวก็คือครึ่งนะครับ ซาฮะคือไตรภาคีนี่ครึ่งไตรภาคีนะครับ อันนี้ไตรภาคีธาตุครึ่งไตรภาคีธาตุนะครับ ต่อไปถ้าหลักฮะ กับปั้วซาฮะอยู่ด้วยกันที่ราศีล่างแต่แยกกันเป็นคู่คู่ก็ให้อ่านทั้งหลักฮะและปั้วซาฮะ ต่อไป ถ้ามีถ้ามีหลักฮะกับซาฮะ ผสมปนเปกันอยู่ ที่ราศีล่างก็ให้อ่าน ซาหวย ไม่อ่านหลักฮะเพราะซาหวยก็มีกำลังมากกว่าหลักฮะนะครับ อันนี้อันนี้ระหว่างหลักฮะกับซาหวยนะครับ ต่อไปถ้ามีหลักฮะกับปั้วซาหวยผสมปนเปกันอยู่ที่ราศีล่างให้อ่าน ปั้วซาหวยไม่อ่านหลักฮะนะครับปั้วซาหวยก็คือครึ่งไตรภาคีทิศนะครับ อันนี้มีอธิบายไปแล้วในในคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปถ้าหลักฮะกับปั้วซาหวย อยู่อยู่ด้วยกันที่ราศีล่างแต่แยกกันเป็นคู่คู่ก็ให้อ่านทั้งหลักฮะและปั้วซาฮะ ไอ้ปั้วซาหวยครับอ่านผิดครับ ก็ให้อ่านทั้งหลักฮะและปั้วซาหวย ถ้ามีซาฮะกับซาหวยผสมปนเปกันอยู่ที่ราศีล่างก็ให้อ่านซาหวย ไม่อ่านซาฮะเพราะซาหวยมีกำลังมากกว่าซาฮะนะครับ ต่อไป ทั้งซาฮะกับซาหวยทั้งสองอย่างครับแก้ชงได้นะครับ แต่ต้องห้ามชงตัวแม่ธาตุนะครับ ชงตัวตัวตัวอื่นได้ในสามตัวนะครับแต่ห้ามชงตัวกลางตัวแม่ธาตุนะครับ ห้ามชงตัวแม่ธาตุเป็นอันขาดนะครับ เพราะจะทำให้ซาฮะและซาหวยแตก ซึ่งจะส่งผลในทางไม่ดีนะครับ ต่อไปถ้ามีหลักฮะกับซาฮะกับซาหวยผสมปนเปกันอยู่ที่ราศีล่าง ก็ให้อ่านซาหวย ไม่อ่านซาฮะ และก็ไม่อ่านหลักฮะนะครับ ให้อ่านซาหวยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยก็ถามได้นะครับ แปะยงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า หก สอง แปด ห้า ถ้าชอบก็ช่วยติด ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมด กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ